เจ็ดโมงครึ่งวันนี้นนท์มาแชร์อะไรที่ง่ายๆมากเลยคือคือคืออยากแชร์ สิ่งที่มันแบบ practical มากๆที่ทุกคนสามารถเอาไปเราก็ไปปรับใช้ได้เลยไม่ไม่ได้แบบว่าลึกมากนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่นนท์เคยพูดไปแล้วด้วยแหละเคยพูดไปแล้วว่าเฮ้ยคุณควรจะมี routine ของตัวเองแต่ตอนวันนั้นนนท์พูดเรื่องของ
ค่ะ
morning routine วันนี้เราจะพูดมาพูดถึง
อืม
routine ทั่วไปให้ฟังแล้วกันว่าเฮ้ยถ้าคุณต้องการที่จะ design routine ของคุณเองเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนนท์คิดว่าทุกคนเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นผ่านการอ่านบทความผ่านการฟังพอดแคสต์หรือว่าผ่านเห็นภาพอะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียเห็น routine ที่เจ๋งๆของแต่ละคนเนี่ยมาแล้วนะครับซึ่ง ภาพต่อไปครับนนท์ต้องบอกว่ามันไม่มี routine ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนนะทุกคนต้องปรับตัวกับ
อืม
routine ไปเรื่อยๆนั่นแหละไม่มี routine ไหนที่จะเหมาะกับเราในทุกช่วงเวลามันต้องมีการปรับ routine มีการเฮ้ยช่วงนี้เรายุ่งแบบนี้ช่วงนี้เราต้องทำแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเราไม่สามารถที่จะมี
อืม จริงค่ะ
routine แบบนี้ได้ เวลาพูดถึง routine จะต้องยกตำแหน่งยกตัวอย่างคนนี้คือคุณมาร์ควอลเบิร์กที่เป็นนักแสดงของคนอเมริกาเนี่ยนะครับภาพถัดไปครับ คือ routine เขาอะโหดมากโหดมากตีสองครึ่งตื่น ตีสองครึ่งตื่นตื่นมาปุ๊บก็มีการสวดมนต์นะครับทานอาหารเช้าเนี่ยตีสามครึ่งตีสามสิบห้าแล้วหลังจากนั้นก็ไปออกกำลังแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็กินข้าว post workout meal แล้วก็อาบน้ำตีกอล์ฟกิน snack แล้วก็มีการทำ recovery snack อีกแล้วก็ สิบเอ็ดโมงเนี่ยมีเป็น family time meeting แล้วก็มีการโทรศัพท์แล้วหลังจากนั้นบ่ายโมงก็กินข้าวกลางวันนะครับบ่ายสองก็ทำงานอีกไปเรื่อยแล้วก็ไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับแล้วก็ตอนเย็นประมาณสี่โมงออกกำลังอีกแล้วก็ค่อยกินข้าวแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาเข้านอนทุ่มครึ่งนอนแล้วนะ
อืม
อ่าทุ่มครึ่งนอนแล้วนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตื่นได้ที่สองครึ่งแต่
นั่นน่ะสิ
ตารางเนี้ยของมาร์ควอลเบิร์กนนคิดว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้น้อยคนมากแล้วกันที่จะทำได้เพราะว่าตารางงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
นนท์บอกตารางงานของนนท์เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกตารางงานของนนท์ให้ฟังว่า routine ของนนท์แต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงทั้งแบบช่วง weekday แล้วก็ weekend เลยทั้งช่วงวันวันทำงานแล้วก็วันหยุดเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงซึ่ง
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตารางงานของทุกคน activity ของทุกคนเนี่ยสิ่งที่ทุกคนต้องทำในแต่ละวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอยู่ใน category นี้แหละขอภาพถัดไปครับคือคุณทำงานกินข้าวออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำอะไรก็ที่ที่เกี่ยวกับ self improve นะครับเช่นอ่านหนังสือจะฟังพอดแคสต์หรือจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่
ฟัง Mission Daily Report
อ่าเป็น self improvement ที่ดีที่สุดนะครับ <laughs> แล้วก็ meditation ก็คือการนั่งสมาธิทำสมาธินอนแล้วก็ relax ก็คือไม่ว่าคุณจะไปดูหนังหรือทำ activity อะไรก็ตามที่แบบดูหรืออะไรก็ตามฟังเพลงดูคอนเสิร์ตอะไรก็ตามนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในนี้อยู่แล้วมันจะไม่ไม่หนีจากพวกนี้มากของทุกๆคนเนี่ยจะไม่หนีจากพวกนี้มากนะครับทีนี้สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนอย่างแรกเลยนะแล้วสำคัญมากๆภาพถัดไปก็คือคุณเป็น
ค่ะ
early bird หรือเป็น night owl คือคุณทำงานได้เยอะๆตอนไหน productive ตอนไหนคุณต้องรู้ก่อนอย่างนนท์เนี้ยนนท์ค่อนข้างที่จะเป็นแบบ
อืม ตอนไหนค่ะ
early bird มากๆเพราะนนท์ตื่นเช้ามากนะครับทีนี้พอทุกคนรู้แล้วว่าตัวเองเป็นแบบไหนเนี่ยค่อยๆมา design routine ของตัวเองนนท์ยกตัวอย่างของนนท์ให้ดูก็คือขอภาพถัดไปครับ โอ้โหตัวเล็กมากขออภัยนะครับ <laughs> คือ Weekday ในวันทำงานเนี่ยเป็นยังไงคือนนท์นนท์จะตื่นประมาณตีห้าตีห้าเนี่ยตื่นละ ตีห้าถึงหกโมงแล้วแต่วันนะครับตีห้าถึงหกโมงแล้วก็พอตื่นปุ๊บนนท์ก็จะอ่านหนังสือก่อนเลยก็ก็พูดง่ายๆคือเตรียมข่าวทุกคนนี่แหละคือต้องตื่นมาอัปเดตข่าวตอนเช้า
แล้วถ้าวันที่ไม่ได้อ่านข่าวอ่ะ
ถ้าตอนเช้าไม่ได้อ่านข่าวก็อ่านหนังสือทั่วไปแล้วก็ทำตื่นตีห้ายังไงนนท์ก็ตื่นตีห้าแล้วเพราะว่าคือพอเราเซตเวลาของตัวเองให้มันตื่นเวลาเดิมทุกๆวันทุกๆวันเนี่ยมันมันจะไปเขาเรียกว่าอะไรมันจะไปย้อนกลับไปหาเวลานอนว่าคุณก็จะ
ก็คือตื่นตื่นเวลาเดียวกัน
ง่วงอ่ะสองทุ่มสามทุ่มมันจะเริ่มง่วงแล้วมันจะมันจะย้อนกลับไปเองนะครับพอหลังจากนั้นก็ทำ to do list แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ขับรถมา หาพวกคุณที่ Mission Daily Report นะครับมาอ่านข่าวให้ทุกคนฟังนะครับหลังจากนั้นก็เดินทางไปทำงานซึ่ง เวลาเดินทางไปทำงานอ่ะนนท์เชื่อว่าทุกคนน่าจะแตกต่างกันแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เป็นประเทศไทยเนาะ เวลาเดินทางก็ต้องใช้เวลานานนิดนึงนนท์เผื่อสองชั่วโมงเลยนะเวลาเดินทางอ่ะสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าไปเดินทางจากที่นี่ไปก็ค่อนข้างไกลพอสมควรเหมือนกันแล้วก็พอไปถึงปุ๊บสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ
ค่ะ
eat the frog เลยคือทำงานที่ยากที่สุดก่อน
ค่ะ
วันนี้ งานที่แบบอันนี้เสร็จปุ๊บอะแล้วคุณแทบจะ
accomplish แล้ว
เออเออแบบวันนี้สำเร็จแล้วอะคุณต้องทำสิ่งนี้เป็นอย่างแรกไม่ว่าจะเป็น meeting สำคัญสำคัญหรือว่าทำงานที่แบบต้องใช้สมองเยอะๆมากๆเพราะว่าช่วงบ่ายยังไงก็ง่วงไม่ไม่ไม่มีทางคุณจะซัดกาแฟแค่ไหนยังไงมันมันก็จะล้านิดนึงมันก็จะแบบรู้สึกแบบเพลียๆง่วงๆนิดนึงเพราะฉะนั้นก็ไปทำพวก routine stuff พวกแบบงานที่เป็นแบบงาน routine งานที่ไม่ได้ใช้สมองมากอย่างเช่นแบบตอบอีเมลเช็คอีเมลอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าต้องจำเป็นต้องใช้แรงเยอะมากเนี่ยก็ไปทำช่วงบ่ายๆนะครับแล้วก็พอเลิกงานปุ๊บตอนเย็นก็ไปออกกำลังกายตอนนี้คือตารางมันเปลี่ยนก่อนหน้านี้นนท์ออกกำลังกายตอนเช้า
ค่ะ อืม
แต่ว่าพอพอตารางงานมันเปลี่ยนต้องเข้าไปเข้างานตรงนู้นปุ๊บมันก็ต้องเปลี่ยนมาออกกำลังกายตอนเย็นแทนเราก็แค่ต้องปรับตัวมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวอาบน้ำรีแลกซ์ทั่วไปแล้วสำคัญมากคือตอนสามทุ่มคือคุณต้องเตรียมของพรุ่งนี้ไว้ว่าพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างอย่างนนนนเตรียมจัดกระเป๋าให้เสร็จเตรียมชุดแล้วก็คิดเลยว่าพรุ่งนี้มีอะไรต้องทำบ้างสำคัญสำคัญแค่คิดในหัวก็ได้คุณไม่ต้องจดก็ได้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนนะครับแล้วก็ประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนนก็นอนแล้วแบบนอนอ่านหนังสืออยู่บนเตียงเตรียมตัวหลับแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือตารางใน
ค่ะ
weekday นะ ส่วนตารางใน weekend ขอภาพถัดไป ตารางใน weekend เนี่ยก็คือตื่นเวลาเดิมวันหยุดก็ตื่นตีห้าเหมือนกันแล้วก็พอตื่นมาก็อ่านหนังสือมันก็คือคือนนทำสิ่งที่สำคัญสำหรับนนคือ
สุดยอด
morning routine อ่ะคือต้องทำ morning routine ให้มันสำคัญแล้วหลังจากนั้นอ่ะคุณจะไปทำอะไรก็ก็แล้วแต่คุณแต่ว่า morning routine สำหรับนนคือสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ซักผ้ากินข้าวเช้าอาบน้ำแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จัดห้องแล้วก็รีแลกซ์เลยทั่วไปเลยคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่างนนนน อ่านหนังสือเล่นเกมแล้วก็ดูหนังก็แล้วแต่เลยแล้วก็กินข้าวกลางวันแล้วก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ค่อยออกไปทำ activity เช่นอยากตอนนี้อยากปีนเขามาเลยอินปีนเขาสนุกปีนเขา <laughs> ไปปีนเขาแล้วก็สุดท้ายก็ relax ทั่วไปแล้วก็สามทุ่มก็เหมือนเดิมก็เตรียมของที่จะต้องใช้พรุ่งนี้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับนี่เป็นตารางง่ายๆเลยที่ทุกคนเอาไปปรับใช้ได้แล้วจะเห็นว่า มันค่อนข้างหลวมๆคือไม่ได้แบบใส่แบบโหทุกอย่าง strict มากว่าแบบหกโมงครึ่งทำสิ่งนี้หกโมงสิบห้าทำสิ่งนี้เจ็ดโมงสิบห้าทำสิ่งนี้แน่นๆไม่ได้เป็นแบบนั้นคือให้ใส่หลวมๆไว้ทุกคนจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมุติมันเกิดแบบมีอะไรที่แบบฉุกเฉินเข้ามาอย่างเงี้ยมันจะได้ปรับเข้ากับตารางของเราได้ทีนี้พอหลังจากที่ทุกคนได้
อืม
routine ของตัวเองมาแล้วเนี่ยภาพถัดไปก็คือทุกคนต้องเอา routine เนี้ยไปทดลองใช้ทุกครั้งคือลองใช้ไปเลยสามสิบวัน
ค่ะ
work ไหมไม่ work ก็แค่อ่ะลองใหม่หา routine ใหม่ไปเรื่อยๆแล้วก็ทดลองไปเรื่อยๆเพราะว่ามันแต่ละช่วงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่างช่วงนี้พี่เอ็มแบบทำโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยช่วงนี้คุณก็ต้องโฟกัสทุกอย่างไปที่งานอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอช่วงนี้มันไม่ได้พออีกช่วงนึงไม่ได้ไม่ได้ยุ่งมากเราก็อาจจะโฟกัสไปที่ร่างกายออกกำลังกายบ้างให้มันสำคัญมากทุกคนก็
อื ม จริง ใช่ อืม
ปรับเข้าไปในกับ routine ของแต่ละคนนะครับแล้วก็จำไว้เสมอว่าอย่างนนท์เนี้ยนนท์จะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่นนท์บอกก็คือ morning routine ภาพถัดไปก็คือ morning routine สำหรับนนท์เนี่ยคือทุกอย่างสำหรับวันนั้นเลย แทบจะเป็นทุกอย่างแล้วถ้าคุณทำ morning routine สำเร็จอะทุกอย่างแทบจะทั้งวันมันมันจะรู้สึกค่อนข้างแบบเฮ้ยอย่างน้อยเราสำเร็จแล้วอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าเก็บที่นอนตอนเช้าหรือว่าคือคือ morning routine แต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเป็นแค่การกินกาแฟแล้วก็นั่งสไลด์ข่าวอ่านข่าวไปก็ได้นะครับซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ quote นี้ทุกคนน่าจะได้ยินแล้วคือ it's just a bad day not a bad life ถ้าวันไหนที่มันแย่มากๆคือแบบโอ้โหวางแผนไว้แล้วมันไม่เป็นไปตามแผนเลยก็ไม่เป็นไรวันพรุ่งนี้เอาใหม่มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้แปลว่าชีวิตเราจะแย่ไปตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนลองลองไป
อืม
design routine ของตัวของตัวเองคือไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งทำทุกวันก็ได้ทำทุกวันน่ะนงเคยทำเหมือนกันแล้วก็ทำได้อยู่สัก อาทิตย์หนึ่งแล้วก็เลิกสุดท้ายก็เราค่อยๆลองมาจัดแบบเป็นเดือนนึงเพราะว่าสุดท้ายมันจะมีแค่ weekday กับ weekend นั่นแหละที่แบบเราจะทำ activity ที่มันต่างกันจริงๆแล้วคุณก็ลองดูอย่างนนนนต้องตื่นเวลาเดียวกันไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันทำงานก็ต้องตื่นเวลาเดียวกันแล้วคุณจะไปนอนตอนบ่ายก็ได้เพราะว่าเวลา relax ของคุณนึกออกไหมวันช่วงวันหยุดแล้วก็ก็ลองดูอยากให้ทุกคนลองไปปรับใช้แล้วก็จริงๆแชร์ routine มาก็ได้นะว่าแบบใครมี routine อะไรเจ๋งๆ morning routine เจ๋งๆลองแชร์มาก็ได้เผื่อแบบเฮ้ยเราเอาไปทดลองบ้างเพราะว่า สิ่งที่นนเชื่อก็คือเรา เรานนคิดว่าการที่เราไป copy คนอื่นน่ะเราจะได้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นของตัวเอง
หึ
อืม
สมมุติว่า นน
บางทีมันนึกไม่ออกไง
ใช่เราคิดไม่ออกหรอกสมมุติว่าพี่เอ็มอ่านหนังสือแบบนี้เราจำได้ตลอดเลยแล้วนนอ่านหนังสือแบบของนนนนจำไม่เคยได้นนก็ลอกวิธีพี่เอ็มมาแหละพี่เอ็มอ่านแบบนี้ใช่ไหมโอเคลองดูมันอาจจะ
อืม
work ก็ได้อาจจะไม่ work ก็ได้แต่สุดท้ายมันจะไปปรับเข้ากับตัวเราเองเหมือนกันเราก็จะได้อีกวิธีนึงที่มัน
เหมือนมีจุดเริ่มต้น
ใช่เพราะ คุณรู้แล้วว่าวิธีของคุณมันไม่ work อ่ะ
ก็ต้องหาวิธีใหม่
คุณก็ต้องหาวิธีใหม่ก็แค่นั้นเองและการไป copy วิธีอื่น มันคือมันไม่ได้ผิดกฎหมายคุณไม่ได้ไปแบบว่า copy ผลงานคนอื่นแล้วก็ไปทำอย่างนั้นแต่คุณแค่ copy มาแล้วก็ทำเป็น routine ของตัวเองให้ชีวิตเราดีขึ้นนนก็มา แชร์ให้ฟังแล้วกันเดี๋ยวไม่ไม่ได้สอนไม่ได้แล้วคือมาแชร์ให้ฟังแล้วกันว่าเฮ้ยทุกคนลองดูแล้วก็มีอะไรก็มาแชร์ morning routine ด้วย
มีคนแซวมีคนแซวบอกว่าเป็นน้องชายพี่แท็บจริงๆเลย เพราะว่า super productive เหมือนกัน
ไม่ขนาดนั้นหรอกคือนนท์แค่ตื่นเช้าเฉยๆช่วงบ่ายๆก็จะเห็นแล้วว่าแบบว่าเริ่มแบบเปื่อยๆแล้วแบบเหนื่อยๆแล้วคือถ้าเพื่อนโทรหานนท์แบบสามทุ่มก็จะรู้แล้วว่าไอ้นี่มันหลับละเรียบร้อย
อืม
ไปละ
ไม่มีการตอบมาอะไรเงี้ย
ไม่มีการต่ออะไรแล้วเพราะหลับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาแชร์ให้ทุกคนฟังครับ